สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเพจรับปลูกไผ่ทั่วประเทศนะครับ วันนี้มีพัสดุมาส่งครับ เป็นเมล็ดไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะว่าเมล็ดไผ่อะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ แกะเลย มือจะเปื้อนหน่อยนะ เพราะว่าเปื้อนแกบดำครับ ลอกเลย ไม่ออก อุ้ยกล้องลง โบ๊ะบะ กระจาย แกะกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นเมล็ดไผ่สร้างไผ่ดำนะครับ สั่งมาจากไร่ภูรักเลย นี่ครับ1ซองมี75เมล็ด ซองละ500บาทนะครับ เนี่ยสั่งมา เดี๋ยวมาแกะเม็ดดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะเม็ดให้ดูนะ เป็นเมล็ดที่คัดมาแล้วนะครับ ก็จะมี เนื้อข้างในครับ ในเม็ดจะแข็ง เนี่ยมีเนื้อทุกเม็ดนะครับ เป็นเมล็ดคัดพิเศษ อย่างนี้ก็อัตราการงอกก็น่าจะดีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่าจะ งอกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หมดนี่เลยประมาณที่มีอยู่นะครับเนี่ยประมาณ600กว่าเม็ดครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะงอกสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำ ดินที่ผสมนะครับ ที่ว่าวัสดุที่ใช้ในการเพาะนะครับ ที่ผมทำเองนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับลืมบอกครับ มีวิธี การเพาะเบื้องต้นมาให้ด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็เป็น แกบดำนะครับ แกบดำผสมกับไอ้ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ แบบป่น ผมผสมอยู่3 ต่อ 1นะครับ ก็คือเป็น แกบดำ3ขุยมะพร้าว1ครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ร่วนฟูดีครับเนี่ย มัน ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับนี่ผมก็ลองทำของผมเองนะ เนี่ยก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ ดีไม่ดียังไงนะครับ นี่นะครับตักใส่ถุง เคาะ1 2 3 4 5 <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับง่ายๆครับ อันนี้ก็เป็น แกบดำนะครับที่ผมตักใส่ถุงไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้เพาะครับ เนี่ยใส่ถุงละเม็ดนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะ ตอนนี้ผมทำตักถุงไว้รอก่อน จะได้งานจะได้ง่ายขึ้นนะ เนี่ยเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว รอดูนะครับว่าปลูกไปแล้วมันจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมกันครับ นี่เป็นเมล็ดไผ่นะครับเมล็ดไผ่สร้างไผ่ที่เราจะ เอาลงถุงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แกะใส่ครับผม เดี๋ยวผมจะแช่น้ำไว้1 คืนนะ ใส่ให้หมดนะครับ ตอนนี้ผมแกะหมดแล้วนะครับมีกระเด็นมานี่เม็ดนึง เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะครับเนี่ยเติมน้ำ ส่วนอันนี้เป็น พวกน้ำยาเร่งรากนะครับตระกูลพวก B1 อะไรเงี้ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะผสมให้หน่อยหนึ่ง จะได้กระตุ้น หน่อยเดียวครับ คนใช้มือคนเลยผมอะ ก็ลองดูนะครับ ในคู่มือเขาให้แกะเปลือกออกนะครับแต่ว่า ผมทำเป็นจำนวนเยอะๆครับคงจะใช้เวลาเยอะน่าดูถ้านั่งแกะเปลือกตั้ง600 เม็ดนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยเดี๋ยวก็ ทิ้งไว้เงี้ยครับ ผมทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับเนี่ยแล้วผมก็จะเอาออกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงถุงเลยพรุ่งนี้นะเดี๋ยวรอดูกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวดู หลังจากที่แช่น้ำมา1 คืนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาลงถุงดำกันนะ เดี๋ยวผมจะเทน้ำออกก่อนนะกรองน้ำก่อน นี่นะครับเม็ดไผ่สร้างไผ่ เดี๋ยวจะเอาลงถุงละเม็ดนะครับแล้วก็ จะเอา ดินที่เราผสมไว้ครับแกบดำมาขุยมะพร้าวอะทับอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาลงกันเลย ถุงละเม็ดนะครับ มีร่วงไปสอง นะครับตอนนี้ก็เอาเมล็ดลงใส่ถุงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำนะรดน้ำบางๆแล้วก็เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์มาดูกันนะครับว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ นะครับรดน้ำกันเลย โอเคครับเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เจอกันนะครับ